ข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ กรรมการหมู่บ้าน A และ B ต้องการมาเยี่ยมหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ โจทย์อยากทราบว่า ทั้งสองคนจะมาพบที่บ้านหลังเดียวกันครั้งแรกที่วันที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่ A จะเยี่ยมบ้าน แบบขยับไปเยี่ยมบ้านถัดไปนะครับ ก็คือเยี่ยมเป็นบ้านติดกันแบบนี้นะครับ ส่วน B ก็จะเยี่ยมเป็นบ้านเป็นบ้านนะครับ เป็นแบบนี้ โจทย์อยากรู้ว่าทั้งสองคนจะมาเจอกันครั้งแรกในวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็จะมาลองดูกันนะครับ อันนี้วันที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตามภาพคือวันที่หนึ่ง ส่วนวันที่สองก็จะ B จะขยับมาตรงนี้ ส่วน A ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือวันที่สอง วันที่สาม B ก็จะขยับไปบ้านหลังนี้แทนฮะ ส่วน A ก็จะมาอยู่บ้านหลังนี้แทน นี่คือวันที่สามนะครับ วันที่สี่ B จะไปอยู่บ้านหลังนี้แทนนะครับ ส่วน A ก็จะไปบ้านหลังนี้ วันที่ห้า วันที่ห้า A ก็จะอยู่บ้านหลังนี้ ส่วน B ก็จะไปตรงนี้นะครับ นี่คือวันที่ห้า ต่อมาวันที่หกนะครับ A จะไปอยู่บ้านหลังนี้ ส่วน B ก็จะไปที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ นี่คือวันที่หก วันที่เจ็ด A จะอยู่ตรงนี้ ส่วน B ก็จะมาอยู่บ้านหลังนี้อีกครั้งนะครับ เป็นครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ก็จะเป็นประมาณนี้ นี้ครั้งที่เก้านะครับ A จะอยู่ตรงนี้ ส่วน B ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ A ก็จะเยี่ยมบ้านหลังนี้ แล้ว B ก็จะเยี่ยมบ้านหลังนี้เช่นกันนะครับ ก็คือทั้งสองคนจะเจอกันครั้งแรกในวันที่สิบนะครับ ก็คือข้อขอไข่ครับผม